อัปเดตรายชื่อ iPhone และ iPad ที่คาดว่าจะรองรับ iOS 8 และ iPadOS 8 รวมรายชื่อ Apple Watch ที่รองรับ watchOS 11 ยกเว้น Apple Watch Series 4 ไม่ได้ไปต่อ iOS 7 และ iPadOS 7.5 เวอร์ชันเบต้าพร้อมให้นักพัฒนาได้อัปเดตแล้ว ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อัปเดตรายชื่อ iPhone และ iPad ที่คาดว่าจะรองรับ iOS 8 และ iPadOS 8 Apple เตรียมเปิดระบบปฏิบัติการ iOS 8 และ iPadOS 8 ในงานประชุมนักพัฒนา WWDC 2024 ในเดือนมิถุนายนนี้ โดยมีข่าวลือว่า iOS 8 จะเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ที่สุดสำหรับ iPhone และข่าวลือล่าสุดอ้างว่า iPhone ที่ทำงานบน iOS 7 จะได้ไปต่อหมดทุกรุ่น รายชื่อ iPhone ที่คาดว่าจะรองรับ iOS 8 iPhone 15 iPhone 15 Plus iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max iPhone 14 iPhone 14 Plus iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max iPhone 13 iPhone 13 mini iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max iPhone 12 iPhone 12 mini iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max iPhone 11 iPhone 11 Pro และ iPhone 11 Pro Max iPhone XS iPhone XS Max iPhone XR iPhone SE รุ่นที่ 3 และ iPhone SE รุ่นที่ 2 รายชื่อ iPad ที่รองรับ iPadOS 8 iPad 2019 และรุ่นใหม่กว่า iPad mini ปี 2019 และรุ่นใหม่กว่า iPad Air ปี 2019 และรุ่นใหม่กว่า iPad Pro 2018 และรุ่นใหม่กว่า สำหรับ iPad รุ่นที่ 6 และ iPad Pro รุ่น 12.9 นิ้ว และ iPad Pro รุ่น 10.5 นิ้ว ถูกอ้างว่าจะไม่ได้รับการอัปเดต iOS 8 ซึ่งน่าแปลกใจที่ iPad รุ่นที่ 7 ที่ใช้ A10 Fusion จะได้รับการอัปเดต iPadOS 8 แต่ iPad Pro รุ่น 12.9 นิ้วรุ่นที่ 2 และ iPad Pro รุ่น 10.5 นิ้วที่ใช้ชิป A10 Fusion กลับถูกหยุดอยู่ที่ iPadOS 7 รวมรายชื่อ Apple Watch ที่รองรับ watchOS 11 ยกเว้น Apple Watch Series 4 ไม่ได้ไปต่อ นอกจาก iOS 8 ที่เป็นไฮไลท์ของงานประชุม WWDC ประจำปีนี้ watchOS 11 ก็มีความหมายมากเช่นกันสำหรับเจ้าของ Apple Watch ซึ่งข่าวลือล่าสุดอ้างว่า Apple Watch Series 4 จะหยุดที่ watchOS 10 รายชื่อ Apple Watch ที่คาดว่าจะได้รับ watchOS 11 Apple Watch Series 5 2019 Apple Watch Series 6 2020 Apple Watch Series 7 2021 Apple Watch Series 8 2022 Apple Watch Series 9 2023 Apple Watch SE 2020 Apple Watch SE 2 2022 Apple Watch Ultra 2022 Apple Watch Ultra 2 2023 ทั้งนี้การอัปเดต watchOS 10 ในปีที่แล้วรองรับ Apple Watch ทั้งหมดที่ทำงานบน watchOS 9 แต่ในปีนี้ดูเหมือนว่าจะหมดเวลาของ Apple Watch Series 4 ที่มา MacRumors iOS 7.5 อนุญาตให้ผู้ใช้ iPhone ในยุโรปดาวน์โหลดแอปจากเว็บไซต์ของนักพัฒนาได้ iOS 7 เวอร์ชันเบต้ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับผู้ใช้ iPhone ในสหภาพยุโรป ซึ่งได้รับการอนุญาตให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและเกมนอก App Store ของ Apple ได้เป็นครั้งแรก iOS 7 Beta มาพร้อมกับฟีเจอร์ Web Distribution ที่ช่วยให้นักพัฒนาซอฟต์แวร์สามารถนำเสนอแอปพลิเคชัน iOS ให้กับผู้ใช้ iPhone ในสหภาพยุโรปได้โดยตรง จากเว็บไซต์ที่พวกเขาเป็นเจ้าของ เรียกได้ว่า Web Distribution เหมือนกับ App Store ที่เป็นของนักพัฒนาเอง อย่างไรก็ตามนักพัฒนาที่ได้สิทธิ์ Web Distribution จะต้องเป็นสมาชิกของ Apple Developer Program เป็นเวลา 2 ปีติดต่อกันขึ้นไป และมีแอปที่มีการติดตั้งลงอุปกรณ์ iOS ในสหภาพยุโรปมากกว่า 1 ล้านครั้งต่อปี ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะมีผลกับผู้ใช้งานที่อยู่ใน 27 ประเทศของสหภาพยุโรปเท่านั้น เพื่อปฏิบัติตามกฎตลาดดิจิทัลของสหภาพยุโรป DMA Digital Market ACT ที่มา MacRumors iOS 7 และ iPadOS 7.5 เวอร์ชันเบต้าพร้อมให้นักพัฒนาได้อัปเดตแล้ว Apple ปล่อยระบบปฏิบัติการ iOS 7.5 และ iPadOS 7.5 เวอร์ชันเบต้าออกมาเป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple ได้อัปเดตใช้งานเป็นกลุ่มแรก นักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple สามารถรับการอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันเบต้าได้ที่ App Setting General Software Update Beta Update และเลือก iOS 7 และ iPadOS 7 Developer Beta โดย iPhone หรือ iPad ต้องลงชื่อเข้าสู่ด้วย Apple ID บัญชีเดียวกับที่ลงทะเบียนในโปรแกรมทดสอบของ Apple ผลทดสอบชิป A18 Pro เร็วขึ้น 28% ในรูปแบบ Multi-Core และ 22% ในด้าน Single Core เทียบกับ A17 Pro ชิป A18 Pro ที่คาดว่าจะเป็นขุมพลังให้กับ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max ถูกทดสอบประสิทธิภาพแล้วบนแอปพลิเคชัน Geekbench ผลทดสอบชิป A18 Pro พบว่าสามารถทำคะแนนด้าน Single Core ได้สูงถึง 3,570 คะแนน ซึ่งสูงกว่าชิป M3 อันทรงพลังของ Apple ที่ทำได้ 3,076 คะแนน แสดงให้เห็นว่าชิป A18 Pro เร็วขึ้น 22% ในด้าน Single Core เมื่อเทียบกับชิป A17 Pro และด้าน Multi-Core ชิป A18 Pro ทำได้ 9,310 คะแนน เร็วขึ้น 28% เมื่อเทียบกับชิป A17 Pro อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เคยมีรายงานว่าชิป A18 Pro มีคะแนนด้าน Multi-Core สูงกว่า A17 Pro เพียง 10% เท่านั้น ขณะที่ชิป Snapdragon 8 Gen 4 ได้รับการปรับปรุงให้เร็วขึ้นถึง 46% เมื่อเทียบกับ Snapdragon 8 Gen 3 ที่มา Phone Arena ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ นักวิจัย Apple เผยระบบ AI ใหม่จะเหนือกว่าคู่แข่งอย่าง GPT-4 เพราะช่วงนี้นักพัฒนา Apple กำลังพัฒนาระบบ AI ของ Apple อยู่ โดยตั้งชื่อให้ระบบนี้ว่า REALM Reference Resolution and Language Modeling โดยมีไว้เพื่อเป็นผู้ช่วยที่ใช้คำสั่งด้วยเสียงในฐานะ Voice Assistant ได้ครับ ซึ่งอ้างอิงจากงานวิจัยของ VentureBeat Apple ได้เผยว่าใช้โมเดลภาษาขนาดใหญ่ในการพัฒนาระบบ AI เพื่อมีความเข้าใจในบริบทการสนทนาที่โต้ตอบกับผู้ใช้ได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น และพร้อมรับคำสั่งที่ซับซ้อนได้โดยไม่เกิดความสับสน เช่น บทสนทนาที่ใช้ภาษาที่ 3 หรือสำนวนก็สามารถเข้าใจบริบทนั้นๆได้ ซึ่งกรณีนี้แม้แต่ GPT-4 ของ ChatGPT ก็ยังไม่สามารถเข้าใจ และมีปัญหาในการทำความเข้าใจความซับซ้อนนี้อยู่ โดย Apple จะต้องใช้ REALM เพื่อทำความเข้าใจ และระบุ Entity ได้ 3 ประเภท ทั้ง Entity บนหน้าจอ หรือสิ่งที่แสดงบนหน้าจอของผู้ใช้ ตามมาด้วย Entity การสนทนา คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการสนทนา และ Entity ที่อยู่เบื้องหลัง เช่น อาจมีการเล่นพอดแคสต์หรือแจ้งเตือนดังขึ้นมา โดยในปัจจุบันโมเดลระบบ AI ของ Apple ที่เป็นโมเดลเล็กที่สุด ได้ลองนำไปเปรียบเทียบกับ GPT 3.5 และ GPT-4 ด้วย ซึ่งแม้จะเป็นโมเดลที่เล็กที่สุด แต่ก็มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับ GPT-4 และโมเดลที่ใหญ่กว่าก็มีประสิทธิภาพเหนือกว่าด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่นักวิจัยได้เขียนไว้เองด้วย อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่า REALM จะทำงานได้ดีกว่า GPT-4 ในเกณฑ์มาตรฐาน แต่ยังห่างไกลจากความแม่นยำ และต้องรอดูความเป็นไปได้ที่จะรวมระบบ REALM เข้ากับ Product ของตนเองต่อไป เพื่อการพัฒนาไปถึงขั้นนั้นแล้ว ที่มา MacRumors และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ